นี่คือช่องทางการสนับสนุนเพจผู้แปลนะครับ นี่คือเพจผู้แปล เอา Google แปลภาษามาแปลมังงะนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจด้วยเนอะ ชื่อของฉันคือจางต้าจง เป็นทาสบริษัทระดับล่างอายุ 24 ปี วันๆก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ จางต้าจง แกทำอะไรของแก ลูกชายของฉัน3 ขวบยังทำได้ดีกว่าแกเลย ฉันต้องการแค่ความรู้สึกเท่านั้น แกต้องทำอันนี้ก่อน ทำไมถึงไม่เข้าใจ ไอ้สมองหมู ผมจะรีบแก้ไขทุกอย่างเดี๋ยวนี้เลยครับเจ้านาย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ให้เร็วเลย เขาโดนหัวหน้าบ่นอีกแล้ว น่าขำชะมัด ไอ้หมอนั่นมันโดนอัดตูดแน่ ฮ่าฮ่า ถ้าจะให้พูดถึงแสงสว่างในชีวิตอันน่าสมเพชของฉัน อ่ะ ดื่มชานมไข่มุกแก้เครียดสิ ฉันให้ อย่าเครียดจนเกินไปสิ เชาะ ชุยเสี่ยวถัง ชื่อของเธอคือชุยเสี่ยวถัง เป็นเทพธิดาของบริษัท ว้าว เสี่ยวถัง ว้าว วันนี้ก็แต่งตัวเซ็กซี่จัง ขอบคุณสำหรับชานมไข่มุกและซุปไก่นะ แต่ต่อไปไม่ต้องซื้อมาให้แล้วนะ เอ๋ทำไมล่ะ นายไม่ชอบงั้นหรอ ดูเหมือนว่าพวกคนแถวนี้มันจะไม่ค่อยชอบใจกันนะ ฉันมันก็เป็นแค่หมาหัวเน่าตัวหนึ่ง ยิ่งเธอทำแบบนี้ คนอื่นๆก็ยิ่งเกลียดฉันเข้าไปใหญ่ โทษที โทษที ฉันไม่ได้สังเกตนะ ต่อไปฉันก็จะใส่ใจให้มากกว่านี้เอง ทำไมเธอถึงมาสนใจคนอย่างฉัน เธอชอบฉันงั้นเหรอ แล้วชอบฉันเพราะอะไรกันล่ะ เย็นนี้ไปดูหนังด้วยกันไหม มีหนังที่ฉันชอบเพิ่งออกใหม่นะ ไปครับ จ้าจ้า เจอกันหลังเลิกงานนะ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยตากแห้ง ฉันฝันไปหรือไงกัน ฉันจางเต้าจง ผู้มีชีวิตอันน่าสมเพชมา 24 ปี ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง โอ้พระเจ้า ขอบคุณครับ นี่สินะรางวัลสำหรับฉัน ต่อไปฉันจะไม่เกลียดพระเจ้าอีกต่อไปแล้ว เฮ้ย หน่อยแน่ เหม็นขี้หน้าไอ้หมอนี่ชะมัดเลย นี่คงเป็นจุดเริ่มต้นของฉัน ที่ตกนรกทั้งเป็น หนังเรื่องนี้สนุกดีนะ ครั้งหน้าไปดูด้วยกันอีกนะ หืม เอ๊ะ นานี้ สัตว์ประหลาด ฮ่ายา อาจง วิ่งเร็ว ขามันขยับไม่ได้ เสี่ยวถัง อาจง หนีไป ฉันคิดเสมอว่าการมีชีวิตมันน่าเบื่อ แต่ไม่เคยคิดถึงเวลาที่ตายเลยสักนิด ช่วยด้วย ฉันขอโทษเสี่ยวถัง ฉันขอโทษ ฉันมันคนขี้ขลาด เฮือ ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่าพระเอกสะดุดก้อนหินล้มตายน่ะ โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ามนุษย์จะโดนฆ่าอัดตูดแน่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยเจ้าปีศาจ ฉันยังไม่อยากโดนอัดถุดำตอนนี้ ไม่นะ ฉันจะแทงแกแล้วนะไอ้มนุษย์ ไปตายซะ ย่า ไม่นะไอ้เหี้ย มันใหญ่มากเลย เฮือ หนาวจัง นี่มันแตกเยอะขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉันตายแล้วงั้นเหรอ นี่เหรอ สภาพการตายของฉัน สมแล้วละ โดนปีศาจอัดตูด เฮือ น่าเสียดายที่เสี่ยวถังยังไม่ได้ตอบกับฉันเลย แต่เธอก็ต้องมาสละชีวิตเพื่อฉัน ในชีวิตหลังความตาย หวังว่าฉันคงไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างขยะอีก เฮ้ย ตื่นได้แล้ว ตื่นดิเฮ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนหลังความตาย และฉันก็คือ บอสของที่นี่ มัจจุราชยังไงล่ะ วิญญาณ มัจจุราช คุณหมายถึงอะไร ก็เห็นอยู่ว่าที่นี่คือออฟฟิศ แล้วคุณก็แต่งตัวเหมือนคนใหญ่คนโต แต่หน้าคุณดูหื่นๆนะ นี่คุณพยายามจะหลอกผมหรือไง นายอาจจะเคยดูละครโทรทัศน์ที่เกี่ยวกับมัจจุราชเรื่องการปรากฏตัวเมื่อ100 ปีก่อนบ้าง ที่โลกมนุษย์มีการพัฒนา ที่โลกวิญญาณก็มีการพัฒนาเหมือนกัน แต่ดูแล้วที่นี่คงจะดีกว่าละนะ ที่นี่ก็เป็นเหมือนบริษัทที่คล้ายกับของมนุษย์ แต่ต่างกันตรงที่ว่าพวกเรานั้นทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายเท่านั้นเอง ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ทุกคนก็หนีจากการเป็นทาสสังคมไม่ได้งั้นสินะ งั้นก็แปลว่าฉันตายแล้วสินะ ถูกต้อง นายนั้นตายแล้วอย่างแน่นอน เพราะเกิดจากการที่นายโดนหลัวซากัวนั้นฆ่าไงล่ะ หลัวซากัว หลัวซากัวมันคืออะไรงั้นหรอ หลัวซากัวเป็นวิญญาณของผู้ตายที่ไม่สามารถเข้ามาในระบบวิญญาณได้ จึงกลายเป็นวิญญาณชั่วร้าย เชี่ยเป็ดหัวลำโพงก็มาว่ะคนดู <laughs> พวกมันมีรูปร่างที่แตกต่างกัน โดยปกติจะอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์ ซึ่งในตอนกลางวันพวกมันจะซ่อนตัวอยู่ในความมืด และออกมาหาอาหารตอนกลางคืน อาหารของพวกมันก็คือเนื้อมนุษย์ พวกมันจะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือประเภททั่วไป ถึงจะกินเนื้อมนุษย์ แต่จิตใต้สำนึกไม่มีอีกแล้ว มีแต่ความหิวโหยโดยการกินเนื้อเท่านั้น หากพวกมันได้กินเนื้อมนุษย์ที่มีความเครียดแค้นหรือความเกลียดชังแล้วล่ะก็ พวกมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง ประเภทที่สองคือวิญญาณที่เกิดจากการผิดพลาดของพวกเรา ไม่ว่าจะด้วยทางใดก็ไม่สามารถเข้ามาในระบบวิญญาณได้ ผิดพลาดงั้นเหรอ ผิดพลาดเรื่องอะไรกัน แบบว่าผู้พิทักษ์ได้ทำการทำหน้าที่กู้คืนวิญญาณอยู่เสมอ หน้าที่นี้เป็นหน้าที่ที่เสี่ยงมาก ภายใน1 ปี มีผู้พิทักษ์หลายคนถูกสังหารเยอะมาก เลยทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ ผู้พิทักษ์งั้นเหรอ แค่ให้นายรู้ไว้ว่ายินกับหยางและมัจจุราชคือผู้พิทักษ์ก็พอ และต่อไปนายจะต้องเป็นคนทำงานนี้ หา ทำไมฉันต้องทำด้วยฟ้า ก็คนหนุ่มๆแบบนายน่ะ หาโคตรยากเลยนะ แน่นอนว่าฉันไม่ให้นายทำงานนี้ฟรีๆหรอก แลกกับการที่ฉันจะให้นายกลับไปใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์อีกครั้ง ไม่อะ ชีวิตของฉันที่นั่นนะ มันไม่ต่างอะไรกับขยะ ฉันไม่ต้องการหรอก การเกิดใหม่น่ะ ไม่ได้เกิดแค่ร่างกายและวิญญาณ แต่ทุกอย่างก็จะเริ่มขึ้นใหม่ด้วย ฉันว่านายควรคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะนี่มันเป็นโอกาสสุดท้ายของนาย หรือว่านายไม่ต้องการผู้หญิงคนนั้นแล้ว เซียว เสี่ยวทังอยู่ที่ไหน ถ้าเธอตายแล้วทำไมเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ล่ะ เธอยังไม่ตายไอ้เจ้าโง่ ถ้านายตกลง นายก็จะสามารถไปหาเธอได้ นายจะได้กลับไปรักกับเธออีกครั้ง คุ้มค่าไหมล่ะ ดีจัง เสี่ยวถังยังไม่ตาย ดีจังเลย แต่ฉันไม่ได้มีความสามารถอะไร ฉันจะทำได้งั้นเหรอ นายไม่ต้องห่วงไป พวกเราจะปรับปรุงร่างกายของนายก่อนที่จะเป็นผู้พิทักษ์ เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยของผู้พิทักษ์ ฉันได้พัฒนาระบบการต่อสู้ที่จะเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของนายไว้ยังไงล่ะ ระบบงั้นเหรอ ไม่ต้องพูดมากหรอกน่า หลับตาซะ ฉันจะส่งนายกลับไป วิย่าค้อนแห่งจิตวิญญาณ เออ ปลอ เออในภาษาอีสานแปลว่าเจ็บเด้อ จากนี้ไปนายจะเป็นผู้พิทักษ์ ฉันคิดว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ขอให้นายโชคดี คุณจะบอกว่าคุณจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นไม่ได้เลยงั้นเหรอ ตอนนั้นมันดึกเลยมืดมาก ผมมองไม่เห็นสักเท่าไหร่ เห็นแต่เงาคนวิ่งแล้วหลังจากนั้นผมก็จำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเราบอกว่าโดนหลัวซากัวเล่นงาน พวกเขาคงไม่เชื่อเราหรอก ที่สำคัญกว่านั้น คือว่าในเวลานั้นมีผู้หญิงอยู่กับผมคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเสี่ยวถัง ตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างครับ ตอนที่พวกเราไปพบที่เกิดเหตุ มีแต่คุณที่นอนจมกองเลือดอยู่ และเราก็ไม่เห็นใครอยู่แถวๆนั้นเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอช่วยบังฉันไว้ ตอนนั้นถึงจะมองไม่เห็นเลือด แต่ก็ต้องมีบ้างสิ นี่มันแปลกเกินไปแล้ว นายไม่เป็นอะไรนะ ตอนนี้คุณควรพักผ่อนได้แล้วละ เราจะติดต่อไปตอนที่คุณอาการดีกว่านี้ หรือว่าเสี่ยวถังถูกปีศาจนั่นจับตัวไป ฉันต้องช่วยเธอให้ได้ รอยสักนี่ได้มาเมื่อไหร่กันเนี่ย ลายอะไรล่ะเนี่ย ระบบวิญญาณกำลังเปิด ยินดีต้อนรับจางเต้าจง คุณต้องการสวมโหมดป้องกันหรือไม่ ใช่ ดาบเล่มนี้จะสามารถช่วยคุณได้ ปฏิบัติการเสร็จสิ้น จางเต้าจงเลเวล1 ปฐมภูมิ ห่างจากระดับถัดไป 300 EXP เหลือเวลาเพียง 23 ชั่วโมง 59 นาที ได้รับทักษะหลัก ดวงตาหยินและหยาง กายวิญญาณสามารถรับรู้พื้นที่วิญญาณอัตโนมัติ ชีวิตที่เหลืออยู่หมายความถึงอะไร ฉันเหลือชีวิตเพียงวันเดียวแค่นั้นเองงั้นเหรอ เรื่องอะไรกันฟะเนี่ย การรับรู้จิตวิญญาณ ตรวจพบจิตวิญญาณน่าสงสัยบริเวณใกล้เคียง เปิดใช้งานระบบอัตโนมัติ โปรดดำเนินการ ดำเนินการยังไงอะ ให้แค่ดาบเล่มเดียวเนี่ยนะ ไม่มีคู่มือหน่อยงั้นเหรอ ช่างเธออยู่ๆไปเดี๋ยวก็รู้เองแหละ พยายามโว้ย แล้วฉันจะหาเจอไหมเนี่ย คนอย่างเยอะ อะ โอ๊ย เฮ้ เดินไม่ดูทางหรือไง แกเห็นฉันงั้นเหรอ พบเป้าหมาย เริ่มต้นการล่าวิญญาณในอีกมิติหรือไม่ เริ่ม กางข่ายอาคมเสร็จสิ้น คุณสามารถล่าได้เท่าที่คุณต้องการ สู้เหรอ สู้ยังไงกันล่ะเนี่ย นายคงไม่สู้หรอกใช่ไหม ไอ้พวกสารเลว ฉันไม่ยอมไปกับแกหรอก เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอะช่วยด้วย มา ไม่ อย่าเข้ามา ฉันไม่ได้อยากทำหรอกนะ แต่ฉันต้องการปกป้องครอบครัว ใจเย็นก่อนนะ คุณมีปัญหาอะไรบอกผมได้ เผื่อผมจะได้แก้ปัญหาให้ได้ แฟนของฉันถูกหมายหัวอยู่ ฉันต้องการที่จะไปช่วยเธอ แต่ไม่ว่าฉันจะพยายามยังไง ฉันก็ไม่สามารถออกจากสถานที่ตายได้ นายน่ะ สามารถช่วยฉันได้ ถ้านายช่วยฉัน ฉันจะยอมทุกอย่าง ได้สิ นายช่วยเล่าเรื่องของนายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม ฉันจะได้ช่วยได้ ฉันชื่อจางเสี่ยวฉวน ฉันทำงานเป็นตำรวจ ฉันเจอแฟนของฉันที่ศาลพิพากษาคดีฆาตกรรมเมื่อ3 ปีก่อน มันเสี่ยงมากในตอนนั้น เพราะถ้าฝ่ายเธอผิด เธออาจจะถูกตัดสินประหารชีวิต ในฐานะที่เธอเป็นผู้หญิงบอบบางคนหนึ่ง เธอกล้าหาญมากที่มาเป็นพยานคดีนี้ ฉันจึงได้รับหน้าที่ดูแลเธอ และเราก็อยู่ด้วยกัน ชีวิตของเราสองคนดูเหมือนอยู่ในนิยายโรแมนติกเรื่องหนึ่ง และเราก็ได้แต่งงานกันในเดือนที่แล้ว ฉันคิดว่าชีวิตของเราน่าจะมีความสุข แต่พวกคู่กรณีตอนนั้นมันไม่เคยลืมหน้าแฟนฉันเลย เจ้านายของพวกมันที่ถูกตัดสินในศาลพวกมันเลยมาแก้แค้น ระวัง เฮือ เสี่ยวฉวน เสี่ยวฉวน คุณอย่าหลับนะ ใครก็ได้ช่วยด้วย จากนั้นฉันก็ตื่นขึ้นมา ฉันก็กลายเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นฉันก็เลยเดินวนรอบๆที่เกิดเหตุ และฉันก็ไม่สามารถออกจากตรงนี้ไปได้ ผมเสียใจด้วยนะครับ ฉันจะรีบกลับไปแล้ว พวกนั้นไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่ พวกมันจะฆ่าภรรยาของฉัน ขอร้องละ หลังจากนี้ไม่ว่าจะให้ฉันตกนรก หรือวิญญาณแตกสลายก็ตามใจเลย ผมก็อยากช่วยคุณนะ แต่ผมเพิ่งเข้าทำงานและไม่มีความรู้อะไรเลย ผมไม่รู้ว่าจะช่วยคุณได้ยังไง วิญญาณเบื้องล่างไม่สามารถออกจากสถานที่ตายได้ นอกจากจะฝังจิตเขาให้ติดตามคุณถึงจะสามารถออกจากสถานที่เสียชีวิตได้อย่างอิสระ เอ๋ ฝังจิตติดตามคือการทำให้วิญญาณเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเป้าหมาย เพื่อทำการปลดปล่อย ใครพูดนะ ฉันเป็นผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะสิริของระบบผู้พิทักษ์ หากไม่เข้าใจอะไรให้คุณพูดว่า เฮ้สิริ และฉันจะตอบคำถามให้คุณ สิริงั้นเหรอ งั้นฉันฝากทีนะ คุณช่วยนำทางให้ผมที ที่นี่ละ ช่วยด้วย อย่าเข้ามานะไอเวรนี่ เอ๊ะ ที่รักผมมาแล้ว เฮ้รอก่อนสิ ปล่อยฉันนะ ฉันจะส่งแกไปหาแฟนของแกที่ปรโลกเอง น้อยแน่ไอ้เวรฉันจะฆ่าแก มาไม่โดนงั้นเหรอ เสี่ยวชวน ช่วยด้วย เปิดประตูนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เอ๊ะ แม้เจ้ากระต่ายน้อย นี่แกล้งเป็นตำรวจมาหาความตายถึงที่นี่เลยงั้นเหรอ เร็วเข้าช่วยฉันฆ่าพวกมัน อย่าพูดเหมือนมันง่ายสิ ขนาดฉันยังปกป้องตัวเองไม่ได้เลย มึงจะพูดกับตัวเองเพื่อ มึงแต่งตัวเป็นคอสเพลย์เหรอวะ เหมือนกับคนบ้าเลยวะ ไอเด็กเวรมึงเป็นใครวะ มันเป็นใคร ฉันไม่รู้ ถ้าแกไม่ยอมบอก อย่าหาว่าฉันไม่เตือนล่ะนะ ยังหรอกน่าฉันยังมีดาบอยู่ ขอโทษด้วย ดาบนี้คือดาบแห่งเงา ไม่มีผลต่อมนุษย์ และมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถมองเห็นสิ่งนี้ได้ มึงพูดอะไรของมึง ไอเด็กเวรนี้แม่งป่วยเป็นโรคทางจิตหรือไงกันวะ คงงั้นมั้งครับ เราต้องแก้แค้นให้พี่ใหญ่ เพื่อให้พี่ใหญ่พอใจ อย่ามาโทษฉันเลย เฮ้ย ไอ้พวกหมาบ้า พวกแกทำได้แค่รังแกผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ ถ้าพวกแกต้องการจะทำร้ายผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ต้องข้ามศพของฉันไปก่อน เฮ้อ ไอเด็กเหลือขอเอ้ย ไอเด็กนี่ยังตายไม่ได้ ฮึไอเด็กเวรต้องให้มันตายด้วยมีด เฮ้นาย ฉันขอยืมร่างหน่อยได้ไหม เออ ได้เลย ย่าเฮ้ย ไอหมาบ้า หุบปากดิ เดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งแม่งหรอก อะไรวะนั่นนะเฮ้ย ตาย ตายไปซะพวกแกนะเฮ้ยย่าเฮ้ยย่าแก ถ้าแกกล้าเข้ามาอีกแม้แต่ก้าวเดียวยายนี่ตาย เอ๊ะเฮือ